บทที่สิบสอง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาเสสีสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตันตระโคภควาภิกขุอามันเตสี สัพพังภิกขเวอาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยะทัมปิทังจักขุสัมผัสสปัญจยาอุปัสสติวะเวทาติยังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมะทุกขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลักขกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชารามาระเนนะโสเกหิวะปาริเทเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัญจยาอุปัสสติเวทาติยังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขมาทุกขังวาตัมปิอหิตังเกนะอหิตังอหิตังลักขินาโทสขินาโมหขินาอหิตัง ชาติยาชาระมาระเนนะโสเกหิปาริเวเหหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอหิตันติวัฏามิคานังอธิตังคันธาอธิตามาคะวิญญาณังอธิตังมาคะสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมานะสัมผัสสปัญจยาอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลักขขินาโทสขินาโหทขินาอธิตังชาติยาชาละมาละเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ ชีวหาอธิตาราสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังชีวหาสัมปัสสปัญจยาอุปัสสติเวทาติยังทุขังวาทุขังวาอาทุขังสมุทังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตัง ราคะขินาโทสขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชละมาละเนนะโกโสเกหิปริเวเทหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหินันอธิตันติวัฏามิกายโยอธิโตโสสัพพาอธิตากายวิญญาณัง อธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายสัมปัสสปัญจยาอุปัสสติเวทาติยังทุขังวาทุขังวาอาทุขังมุขขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชละมะละเนนะโสเกหิปริ เทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ มโนอธิโตยัมธัมมาอธิตายมโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังม โมสัมผัสสปัญจยาอุปัสสติเวทาติยังทุขังวาทุขังวาอาทุขังทุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลักขขินาโสหขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามาระเนนะโสเกหิปาริเพหิทุเกหิโสมานัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาณิปินิพินทติจักขุสัมปัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัญจยาอุปัสสติเวทติยัง สุขังวาทุขังวาอาทุขามะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โล ตัสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัญจยะอุปัสสติเวนทติยังทุขังวาทุขังวาอาทุขสมุทังวา ตัสมิงปินิพินทติมาคานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติวิญญาณ มาคาวิญญาณเนปินิพินตติมาคาสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังมาคาสัมผัสสปัญจยะอุปัสสติเวนทติยังทุขังวาทุขังวาอาทุขมะสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติชีวหายปินิพินทติตัสเสสุปินิพินทติชีวหาวิญญาณเนปินิพินทติชีวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง ชีวหาสัมผัสสปัญจยะอุปัสสติเวทติยังทุขังวาอาทุขังวาอาทุขามาทุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายกัสมิงปินิพินทติโพสัพเทสุปินิพินทติกายวิญญา เนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัญจยะอุปัสสติวหติยังทุขังวาอาทุขังวาอาทุขสมุทังวาตัสมิงปินิพินทตินัมมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมนัสสัมผัสสปัญจยะอุปัสสติวหติยังสุขังวาทุขังวาอาทุลามะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ นิพพิทังวิลาสติวิราคาวิมุจติวิมุสตสมิวิมุตตมิติยานันโหติขินาชาติวุธิพรหมจาริยังกตังกาลนิยังวานาปิยังอัฏฐตายติปชานิติอิธรรมโวจะภควะอัตตมานาเตภิกขุภาวโตภาสิตังอภิ นันตุง อิมัสสมินจะปนาเวกาลนามันสมิงกัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปายหยาอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ บทที่สิบสาม เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขหะเยตันตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจทิสังภิกขเว อัตตาภาวะวิสานะ ยิทางรูปังอาภาถายาสังวัตเตยะลเพถาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาถายาสังวัตตตินาจะลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะทิทางภิกขเวอัตตาอาภาวิสสะนายิทางเวทนาอาภาถายาสังวัตเตยะลเพถาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามะอโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนา อาพาทายะสังวัตตินาจาลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะทิสังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทางสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะระเพธาจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญาอาโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาสัตตสมาจะ ตัสสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินาจะลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะทิสังภิกขเวอนัตตาอาภิ วิสังคูนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุลเพธาจะสังเคเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาโหสิอุนติยัสสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินา จารพันติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอโหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะทิสังภิกขเวอัตตาอภาวิสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพธาจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินาจาลภติ วิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมัจยะ มัจยะถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอานิจจังวาติอานิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยะยัมปานานิจจังทุกขังวิปารินามาธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตานิ โน เหตังพันเตตังกิงกัญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยะยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังปะวิปารินามะธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสสา มัสสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตังกิงกัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตานิโนเหนังพันเต ตังกิมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอานิจจาวาติอานิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ธัม ธัมเปยัมปานานิจังทุกขัง วิปารินามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเต ตังกินกินยะถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอานิจจังวาติอานิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปารินามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุสุปัสสิตุงเอตังมามะเอโสสหามัสสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตัสสมาหิทาภิกขเวยังกินจิรูปังอานาอตีตานาคาตาปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพาหิทาวาโอราลิกังสุขุมาวานังหินังวาปานิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพเพรูปังเนตังมามะเนโสหามัสสมิเนเมโสอัตตานิเอวังเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาสัพพัง ยากาจิเวทนาอาติตานาคาตาปัจจุปันนาอัฏฐตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพเวทนาเนปังมามาเนโสหามัสสมิเนโสเม นาเมโสอัตตานิเอวังเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะสัพพทัง ยากิยากาจิสัญญาอาตินานาคาตาปัจจุปันนาอัฏฐตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาเลทุ ยาทุเรสันติเกวาสัพเพสัญญาเนตังมามา เนโสหามัสสมินาเมโสอัฏฐติเอวังเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาสัพพทัง เสเกจิสังขาระอติตานาคตปัจจุปันนาอัฏฐตาวาทาภิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวานิหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหามัสสมิเนเมโสอัตตานิเอวังเมยถาภูตังสัมมปัญญายะสัพพทัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคาตาปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะสัพพทัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปีนิพพินทติเวทนายาปินิพพินทติสัญญายาปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพิทังวิรัสติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุจจมิติ ญาณังโหติขีนาชาติวิสุ วุสิ พุทธิตังธัมมจาริยังกาตังการะนียังปนาปารังอัฏฐตายติปชาติติอิทธมะโวจะภควาอัตตมานาปัญจวิขิยาภิกขุภวโตภาสิตังอาภิตันตุงอิสะอิมันสมิจจปนาเวจาการะมันสมิกายมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายาสะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ